เอ๋ เอ๋ โอ้ มันมาสักที ปืนที่ผมรอคอยมาโคตรนานครับ โอ้ my god มาเลยครับผม lucky draw ใหม่ครับสำหรับปืน Locus ครับผม โอ้โห และเอฟเฟกต์การตายได้บอกไว้เลยว่าอย่างเฟี้ยวครับ แม่เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดอะ เบสนะครับวันนี้มี skin ปืนเข้ามาใหม่แล้วเป็น skin ปืนที่ผมรอโคตรนานครับคือรอนานมากขอให้เป็น legendary อ่ะแต่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์แบบธีมยังไงก็ได้นะครับแล้ววันนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็คือเป็น sniper Locus ใน skin Neptune นะครับโอ้โหแค่ skin ก็กินขาดแล้วนะครับแต่ผมมีข้อแปลกใจตรงที่แบบก่อนจะไปเริ่มเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่าคือมันแปลกใจทุกคนเห็นตรง scope ไหมครับทำไม scope มันเป็นแบบนี้วะผมไม่ได้ไปดู spoil ที่ไหนมาก่อนเลยนะครับคลิปฝรั่งหรือใครที่ทำคลิปรีวิวปืนนี้ก่อนผมไม่ได้ไปดูเลยนะครับเพราะว่าผมแบบอยากจะมาจับต้องเองก่อนแล้วผมค่อยไปดูอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าผมเข้ามาดูแล้วผม stun ตัวที่ว่า scope เนี่ยมันจะดูยังไงวะเนี่ยโอเคเรามาดูอ่าของใน lucky draw ตอนนี้กันก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะแต่ก่อนอื่นของ Locus Neptune เนี่ยมันจะไม่เป็นการเก็บ kill เพื่ออัพ skin ให้มันเทพขึ้นนะครับไม่มีนะทุกคนจะยิงแบบ step เดียวเท่านั้นเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่ามีของอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเอาเป็นว่าไล่ไปตั้งแต่อย่างแรกเลยที่เห็นเลยเนี่ยก็คือ เอฟ อาร์ ห้าห้าหก นะครับซึ่ง skin นี้มันพิเศษตรงที่ว่ามันจะมีฟองอากาศนะครับอยู่ตรงที่ด้ามจับปืนนะทุกคนเห็นไหมไม่ใช่ด้ามจับดิพานท้ายนะครับเห็นปะเออมันก็เท่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้ปืน เอฟ อาร์ ห้าห้าหก โดยที่เป็นระดับ mythic นะครับเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว epic แล้วเราก็มี skin สวยๆ แบบนี้เนี่ยอย่าพลาดนะทุกคนคือ Lucky Draw เนี่ยจะบอกว่ามันคุ้มพอๆกับ Battle Pass เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเนี่ยจับครั้งแรกก็ ยี่สิบ ซี พี แล้วอะทุกคนเห็นปะคือมันคุ้มนะครับเดี๋ยวผมมี ซี พี เหลือแค่ สามร้อยสิบเก้า เดี๋ยวผมจะลองกดให้ทุกคนดูก่อนแล้วก็ผมจะไปเติมอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ผมต้องเหมาแน่นอนแหละอย่างที่สองนะครับก็จะเป็นท่าทางนะครับเป็นการเป่าฟองอากาศนะครับดู รูปลักษณ์เหมือนการคุมเรือของเลลี่ยังไงก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็คนดูวันพีซอีกแล้วต่อไปก็จะเป็นสเปรย์นะครับ อันนี้ก็ก็เฉยๆนะครับผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับระเบิดน้ำแข็งนั่นเองอ๋อก็เท่นะ แต่เวลาโยนไปจริงๆมันก็ไม่เห็นอยู่ดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรือใน บี อาร์ นะครับผม โอ้โห ไปขี่ในน้ำนี่บอกได้เลยว่า คุณโดนคลุมเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไปเกาะเงือกเรียบร้อย ต่อไปก็มีดครับ มีดก็ถือว่าเท่นะครับทุกคน คือมันจะก้ำก้ำกึ่งกึ่งนิดนึง ผมก็ชอบ ห้าสิบ ไม่ชอบ ห้าสิบนะครับตรงที่ว่า ลวดลายอ่ะมันสวยจริงๆครับแต่เพียงแต่ว่ามันจะไม่มีการออกแบบใหม่ไง <laughs> มันจะไม่มีการออกแบบรูปร่างใหม่อ่ะมันเหมือนเดิมนะครับนี่แหละเป็นสิ่งที่ผมก็อาจจะยังไม่ค่อยชอบนะครับและอีกอย่างก็คือเป็นอ่าเจ็ตนะครับติดหลังนั่นเองก็เหมือนเดิมครับมี skin ใหม่เท่านั้นเองเนาะแล้วก็ calling card ครับ calling card จะเท่ตรงที่ว่าถือปืน Locus Neptune ลงไปในใต้ทะเลลึกนะครับดูดิโอ้โห คือเท่จัดครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมไม่รู้ว่าจะพลาดหรือเปล่า เพราะว่าความตั้งใจของผมผมเห็นแบบ teaser อะไรมันอยู่ในน้ำใช่ไหมครับ ดูในดูใน trailer อ่ะมันอยู่ในน้ำกัน แต่ว่าตัวละครอ่ะ ผมตอนแรกผมอยากให้ตีนมันเป็นตีนกบเว้ย <laughs> เข้าใจว่าเหมือนอ่าตีนกบเหมือน calling card อะทุกคนเห็นไหมเออถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เป็น skin ตัวละครที่ตีนกบแล้ววิ่งบนบกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ว่าน่าจะเท่นะครับแต่มันไม่มีเนาะไม่เป็นไรครับนี่ครับผมโอเคอยู่ตัวละครผู้หญิงด้วยนะครับแต่ตรงคลิปที่เขาเปิดตัวมาเหมือนมันจะปิดได้นะเพราะว่ามันปิดก่อนแล้วมันเปิดมาไงแต่ว่าถ้ามันเปิดมาอย่างนี้แล้วก็ไม่เป็นไรครับผมก็เท่อยู่แต่ที่ผมชอบและผมอยากมีที่สุดก็น่าจะเป็น Locus นี่แหละครับ Locus Neptune เนี่ยครับทุกคน คือสวยมากครับสวยจริงๆเวลายิงมันก็มีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะคล้ายๆกับปืนฉีดน้ำเลยเราไม่ได้เล่นสงกรานต์มาหลายปีแล้วเราก็ต้องแบบมีปืนฉีดน้ำกันบ้างนะครับทุกคนโอเคมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสามร้อย ซี พี ที่ผมเหลืออยู่เนี่ยว่าจะได้ของอะไรที่มัน rare บ้างอันนี้เปิดเพื่อสำหรับคนที่แบบงบน้อยนะให้ทุกคนดูว่ามันคุ้มจริงหรือเปล่าอย่างแรกเลยยี่สิบ ซี พี ครับผม ยี่สิบ ซี พี บอกเลยว่า <laughs> เมื่องานละของที่ผมไม่อยากได้ที่สุด <laughs> ต่อไปก็ห้าสิบ ซี พี นะครับห้าสิบ ซี พี จะได้เป็นอะไรเอ่ยได้เป็นเรือครับ โอ้โอเคอยู่นะโอเคอยู่นะ เฮ้ยเป็น skin ที่เห็นใบพัดด้วยว่ะเกมต่อไปก็หนึ่งร้อย ซี พี นะครับน่าจะเปิดได้อีกแค่รอบเดียวเท่านั้น โอ้โหได้มีดว่ะ โอเคต่อไปสองร้อย ซี พี ครับผมไม่พอแล้วนะครับสามร้อย ซี พี เปิดได้ประมาณสองรอบนะครับแล้วก็ ซี พี ก็จะเหลืออยู่นะและสิ่งที่ได้มาก็ถือว่าได้อยู่นะครับถ้าใครโชคดีอาจจะได้ตัวละครแล้วก็อาจจะได้ปืนเลยนะเว้ยทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอไปเติมก่อนนะกันนะครับ tie-in มา เฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่สามขั้นตอนง่ายๆหนึ่ง เลือกแพ็ค สอง โอนเงิน สาม ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ ซี พี เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคทุกคนผมก็เติมมาเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน ซี พี นะครับไปเปิดกันต่อเลยดีกว่าสองร้อย ซี พี จะได้เป็นอะไรเอ่ยจะได้เป็นอะไรเอ่ยยังยังยังไม่เข้าตาครับสี่ร้อย ซี พี ต่อผมไม่ได้เปิดแบบนี้มานานแล้วนะครับปกตินี่จะแอบเปิดก่อนตลอดเลยอุ้ยหูย ไปสกิด Locus เฉยเมื่อกี้โอเคเจ็ดร้อย ซี พี ต่อครับปั๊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 บหูได้ calling card มาเลยครับ เริ่มเหลือน้อยแล้วของ หนึ่งพันสองร้อย ซี พี ครับตอนนี้ของเหลืออีกสี่ชิ้นนะครับ เอฟ อาร์ ท่าทางด้วย เฮ้ยหูมีสกิดวะก็ตามระเบียบนะครับแต่ถ้าผมได้ปืนก่อนตัวละครที่ผมจะไม่เอาตัวละครแล้วนะครับ แต่ก็คงจะยากแหละทุกคน โอเค เอฟ อาร์ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เฮ้ยดูใกล้ๆก็เท่เหมือนกันนะครับเวลาเล่นจริงๆเราจะเป็นมุมมองการถือแบบบุคคลที่หนึ่งไงมันก็เลยจะค่อนข้างจะเห็น skin ชัดกว่านะครับต่อไปก็ สองพันห้าร้อย ซี พี ครับผมได้ปืนก่อนได้ไหม โอ้โหตัวละครก่อนว่ะตามระเบียบครับผม โอเค อู้ต่อไป สี่พัน สี่พัน ซี พี เลยเหรอเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะไปครับ สี่พัน ซี พี มาเป็นที่เรียบร้อยครับผม Locus Neptune ตอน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 โอ้โห ถ้ามันจะฟองขนาดนี้เล่นจริงนี่คงไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหเอาเรื่องคงไม่ต้องมารีวิวอะไรมากมายแล้วนะครับสำหรับปืน Locus เนาะวันนี้จะเป็นการรีวิว skin เนาะทุกคนเดี๋ยวขอไปดูชัดๆก่อนดีกว่าว่ายิงใกล้ๆแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วที่สำคัญก็คือเสียงปืนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงเนาะไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอ้โหทุกคนตอนเข้ามาดูใกล้ๆแล้ว <laughs> ผมยังไม่ได้ซูมนะ scope มันทำไมมันแปลกๆแบบนี้วะเนี่ยเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงจริงๆวะเนี่ยตื่นเต้นจัดอันนี้มันแว่นตาดำน้ำชัดๆนี่หว่าแล้วมีน้ำอยู่ในอ่า scope ด้วยทุกคนดูดิเดี๋ยวลองซูมดูดิ เฮ้ย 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 what ผมไม่ชิน <laughs> ประเด็นคือมันไม่ชินเว้ยเฮ้ยโอ้โห skin โกงอีกแล้วครับบอกได้เลยว่า skin นี้เป็น skin ที่โกงครับแต่ว่าไม่ได้ทำให้เล่นโหดขึ้นนะเว้ยแต่ว่ามุมมองการเห็นมันกว้างขึ้นว่ะทุกคนเดี๋ยวผมขอลองจริงจังยิงก่อนแล้วกัน โหผมยิงไม่ชินเลยว่ะ โหเดี๋ยวผมขอลองยิงระยะใกล้ๆดูหน่อยแล้วกันทุกคนดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะที่ผมเห็นที่มันโกงๆก็คือเนี่ยมันกว้างขึ้นนะ อุ้ยขอบคุณมากว่ะเพื่อน เดี๋ยวก่อนนะไม่ชินเลยว่ะ โอ้ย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  ไหนวะ โอ้โหเอาว่ะเวลายิงออกมามันก็จะเป็นแบบฟองอากาศนะเว้ยทุกคน อุ้ยไม่ตาย นี่ล่ะดูถูก เดอะ เบส เกินไปแล้ว อ้าวไม่ใช่เอ้ยโอ้โห <laughs> ไม่ชินเลยว่ะทุกคนเดี๋ยวผมต้องตั้งใจเล่นก่อนแล้วตอนตอนนี้ขอดู skin ชัดๆก่อนแล้วกันเสียงยิงมันจะแบบตุบตุบอะไรเงี้ยเสียงมันจะแน่นๆนะทุกคนดูนะ เห็นปะแล้วมีเสียงเหมือนน้ำออกมาด้วยเออ โอ้ยโอ้ย โอ้โห <laughs> ไม่ได้เล่น เอ็ม พี นานนี่แบบมีเหวอเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ต้องมาฝึกสไน เอ็ม พี ซะแล้ว เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันซูมช้าวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนรู้สึกว่า Locus มันซูมช้าขึ้นเปล่าแต่ใน บี อาร์ เนี่ยน่าจะได้เล่นบ่อยกว่านะครับ บี อาร์ ผมก็เล่น Locus ได้อยู่ โอ้เสียงยิงแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ มาเด ตุ๊บอ้าว ไอ้น้องอย่ามาหือหาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น สวยเพื่อนกระสุนหมดว่ะ โอ้เอาเรื่องนะ เอาเรื่องอยู่นะ หูเอา เฮ้ย skin มันโกงตรงนี้แหละทุกคนคือเวลาซูมแล้วมันแบบเห็นปะมันเห็นข้างๆเยอะกว่าเว้ยเยอะกว่าคูณแปดอีกอะไปไปไปรอบสองครับ ตื่นเต้นเฉย โอ้แต่ว่ามันซูมช้าขึ้นนะเนี่ย โอเคโอเค โอ้โห เอาว่ะของจริงเสียงตัวละครก็แบบน่ารักอยู่นะ อย่ามาหาว่ากับพี่โอ้โหโอ้โหอยู่ข้างบนว่ะเริ่มจับจุด Locus ได้เลยครับ <laughs> ยอมรับตรงๆว่าผมไม่ได้เล่นนานมากเลยครับในเอ่อ เอ็ม พี อ่ะ ต้องขอโทษถ้าฝีมือตกนะครับขอยิงไอ้หอเอ้ยอย่านะอย่านะอย่าพึ่งโอ้โห ไอ้บัตรเราจะแพ้ไม่ได้ เฮ้ย เราจะแพ้ไม่ได้ เราจะแพ้ไม่ได้ เราจะแพ้ไม่ได้โอ้โห เอาเรื่องว่ะของมันสวยก็อย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม อุ้ยไม่ตายอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้โห นัดเดียวแตกสอง อุ้ย สวยจริงๆครับทุกคน skin สวยมากอะ เฮ้ย ว้าวของจริง ของจริงว่ะ เริ่มมาเริ่มมาแต่ว่ายังไม่ค่อยชินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยผมไม่ชิน scope อะทุกคน scope มันแบบแปลกๆนิดนึงนะ ว้าวว้าว อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยจะแพ้ว่ะเฮ้ยจะแพ้ว่ะไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันจะแพ้ไม่ได้ว่ะเพื่อน จะแพ้ไม่ได้ ไปเหยียบ เอ กันเหยียบ เอ เฮ้ยอยู่ข้างบนเหรอวะเฮ้ยป้อมปืน เฮ้ยยิงไม่ออกอีกอะโอเคมาทุกคนเดี๋ยวผมไปเล่นแบบจริงจังเลยด้วยกันเรามาดูกันว่าถ้าปืน Locus ตอนนี้เนี่ยมันยังเล่นได้หรือเปล่านะทุกคนป่ะไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอ้โหทุกคน <laughs> เมื่อกี้ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันเล่น ทำไมรู้สึกว่า Locus มันแบบแปลกๆวะจริงๆแล้วก็คือผมเอาของแต่ง บี อาร์ มาใส่ไว้ <laughs> แต่ตอนนี้ผมมาลง rank Legendary แล้วนะครับตึงกว่าเดิมแน่นอนผมคิดว่าผมเล่นดีกว่าเมื่อกี้แน่ๆ เมื่อกี้ของแต่งรู้สึกว่ามันซูมช้ามันไม่ใช่ เอ็ม พี โอ้โหไปเปลี่ยนมาเรียบร้อยครับทุกคน ไปจริงจังกันหน่อยรอบนี้จริงจังกันหน่อยเจิมๆหน่อยคราวนี้แหละ ติดมือแน่นอนครับทุกคนใน rank Legendary บอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ย โอ้โห เป็นไงล่ะเรื่องไม่ง่ายมันก็ไม่ง่ายจริงๆเลยทุกคนเฮ้ยเก็บปืนว่ะ โอ้โห ยังไงวะเนี่ย ตอนนี้คือ hard point นะครับมันจะเป็นด่านเหยียบจุดนั่นเองแล้วก็ hard point ผมรู้สึกว่า hard point อ่ะไม่ตาย มันจะเกิดใกล้กันมากๆครับช่วงนี้ต้องระวัง นิดนึงครับผมอ้าวไม่ได้ kill ว่ะ จุกจัด จุกจัดมาเพื่อน ใจหลอมๆเอาเพื่อนดีกว่าเฮ้ยโอ้โหไม่ได้เล่นพีนานนี่มีเหวออยู่เลยครับทุกคนยอมรับตรงๆแต่บอกได้เลยว่าอย่ามาหาวกัน Locus ในน้อง ได้ยินเสียงข้างหลังวะ นี่ไงโอ้โหข้างหลังเข้าวะ โอ้โหสกอร์ไม่ไหว สกอร์ไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยว จริงจังกันหน่อย คนดูแบบคาดหวังการเล่น sniper ของผมมากถึงแม้ว่ามันจะกากก็เถอะ ตาเอ๋ โอเค แจมๆไปไอ้น้อง โอ้เป็นไงล่ะ skin โคตรสวยครับแล้วสีชื่อเวลาเราโชว์ตอนยิงเสร็จอ่ะก็สวยเหมือนกันครับ เอ้ย อุ้ย พี พี สิบเก้า เอาเรื่องนะ โอเค ตอนนี้ย้ายจุดมาไม่ใช่ตอนนี้ดิเดี๋ยวมันจะย้ายจุดไปแล้วทุกคน มันจะไม่ใช่จุดนี้ที่ผมไม่ชอบที่สุดสำหรับการเล่น snipe ผมไม่ชอบจุดนี้ <laughs> มันดันลำบากครับ โอเค อย่าไปหยองอย่าไปหยอง ระดับนี้แล้วเอ้ยแอบอะไรเหรอจ๊ะ โอ้โห เอาว่าตอนนี้แต้มของเราก็นำมา ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เอาไม่โดนเหรอวะเมื่อกี้แต้มอะไรวะเนี่ย ใจเย็นดิเพื่อนใจเย็นดิอย่ามาเหาโอ้โหหลังก็เข้าว่ะ โอเคจะย้ายจุดเลยนะครับ จุดต่อไปน่าจะเล่นง่ายกว่าจุดนี้แต่ผมมาเกิด มันไม่ใช่ที่เกิดเลยดิ อะไรอะไร โอ้โหห้าวจัดอะบอกเลย มีคนเบื่อแน่ <laughs> เมื่อกี้ผมยอมยอมรับตรงๆว่าเฮ้ย โอ้โหไม่โดนยอมรับตรงๆว่าเมื่อกี้ผมไปเล่นมารอบหนึ่งแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่ามันแปลกๆเว้ย <laughs> ผมก็เลยออกมาดูของแต่งเอ้าเป็นของแต่ง บี อาร์ อ่ะโถเอ้ย ทำอะไรกันทำอะไรกัน ตะเอ๋โอ้โหดิดขึ้นหัวไปดิแต่มันไม่โดนหัวมาพูดไปงั้นแหละ โอเคซ้ายมือครับนี่ไงล่ะโอ๊ยชิบหายละเอ้ยมันไม่เห็นผมโอเคขอบคุณมากเพื่อนข้างในก็มีว่ะ อะไรจ้าโอ้โหเต็มหัวจำจำไปโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะของมันมาแล้วไอ้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้ปืนก่อนแล้วกันนะครับทุกคน มันในแรงไงมันก็ต้องใช้ให้หมดถูกป่ะ อะไรครับ ยังไงล่ะจ๊ะ อุ้ยเอาเรื่องว่ะข้างหลังมาแน่เพื่อนระวังเฮ้ยไปดูหลังเลยอะ ไม่ดูหลังเลยอะเพื่อน ข้างหน้าข้างหลังว่ะ เอ้าเอ้า โอ้ยเสียงร้องตัวผู้หญิงตัวนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เสียงร้องแบบเจ็บปวดรวดร้าวเจ็บปวดรวดร้าว เจ็บปวดรวดร้าวไปเลยน้อง ไม่ทำไมมันเกิดในจุดกันหมดเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยโอ้ยมันนอนไอ้โอ้ย โอ้ย มันจุกเก่งจังวะหลบก่อนหลบก่อน พี พี สิบเก้ามันแรงเกิน อย่าไปหยองไงน้องโอ้โหมี sniper ระดับพี่แล้ว พวกเจ้าเข้าไปในยึดจุดดีวะเฮ้ยไม่ยึดจุดกันเลย โอเคเดี๋ยวขอดักตรงบนตังหน่อยแล้วกันเหมือนได้ยินเสียงครับมันยังไงเพื่อน มามาทำไมเพื่อนไม่ยิงล่ะเมื่อกี้ ข้างหลังว่ะ อย่าเห่าอย่าเห่าโอ้โหมาแล้วว่ะผมก็ว่าทำไมของแต่งเมื่อกี้มันเล่นไม่ได้ มันเป็นของแต่ง บี อาร์ โถเอ้ย มาแล้วว่ะฝีมือกลับมาแล้วว่ะกลับมาแบบ แผ่วๆเออ เรียบร้อยยี่สิบคิวครับแม่ ฝีมือมันไม่ drop เว้ยของแต่งมันผิดเฉยๆโมกับคนดูหน่อย ข้างหลัง น่าจะเอากระโดดพอดีไม่ตายอ่ะไม่ตายจากการกระโดดเอ้ย โอเคเพื่อนสวยย้ายจุดแล้วว่ามาตรงกลางก็เล่นยากเหมือนกันนะครับ
Reloading.
ถ้ามันมายึดจุดตรงกลางนี่เล่นยากแน่
Enemy in sight.
เอ้ย เอ้ยเอาไม่ตายเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะมันจะปีน เอ้ยเอ้ยมาแล้ว เอ้ย โอ้ยจิกยากจัดมุมนี้ผมยังไม่กล้าออกไป เดี๋ยวรอจังหวะก่อนแล้วกันนะครับ มาเปล่า ไม่มาเลยว่ะเดี๋ยวขอเปิดก่อนแล้วกันโอ้โห ติ๊กติ๊กพลาดไปนิดเดียวไม่รู้ว่าจะจะโดนตรงกลางหรือเปล่าไม่น่าจะโดนว่ะ โอ้โหไม่โดนเลยว่ะทุกคนระเบิดยุงผมไม่นะ เออมันจะมีคนอยู่ขวามือ ดูก่อนดิโอ้โห ไป ดีนะเป็นต่างระดับนะไม่งั้นตายสี่นะจ๊ะไม่งั้นตายสี่นะจ๊ะอย่ามาเหือกับพี่ไอ้ลูกซองลูกซองเหรอเออ อุ้ยนี่โอ้ไม่โดนได้ไงวะไอ้โอ้ยหลบพอดีเอ่อเยอะไปเออเรียบร้อยนั่นแหละครับ <laughs> ช็อตนี้ unsub ไปสักประมาณร้อยคน <laughs> เดอะ เบสไปเล่นอะไรวะเนี่ย โอเคตรงกลางมันเข้ายากมากว่ะทุกคนเข้ายากหมากแพงเกินเกี่ยวอะไรวะนี่อะไร โอ้โห ช่วงนี้ลูกซองมันก็หนาหูเหมือนกันนะครับเล่นแบบ snipe ก็ลำบากหน่อยแล้วถ้ามันด่านที่มันวิ่งใส่กันอย่างเงี้ยเอ้ย แล้วอันนี้มันยังไงแล้วเนี่ยเอ้ยไม่ตายว่ะ ไม่ตายก็ตามไปยิงได้เว้ย นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะโอ้ไม่ตายอีกอะ เพื่อนเอาหน่อยดีเอาหน่อยดีจะตายแล้ว
Reloading.
จะตายแล้วเออ เดี๋ยวนะมันชอบหลบฝั่งนู้นว่ะ เฮ้ย มี snipe มี snipe ไว้ทุกคนมีคนจะวัดกับผมว่ะเฮ้ย อยากทำบุญเหรออยากไปวัดอ่ะนี่ เอ้ยนิดเดียว นี่ล่ะเอาไม่โดนได้ไงวะนะ โอ้โหโดน last shot มันจะได้ยินเสียงข้างหลังแต่น่าจะไม่ใช่ โอ้โหตอนนี้แต้มของเรามันยังแบบ ไม่ห่างอะไรกันมากนะทุกคนยังอันตรายอยู่นะ ไม่มาว่ะ นี่ล่ะโอ้โหหันกลับแบบดิจิตอลเลยน้อง มาว่ะมาว่ะก็ว่าอยู่ทำไมเมื่อกี้ทำไมมันกากจังเลย เป็นแบบนี้นี่เอง มันวิ่งวิ่งกลับกลับมันคืออะไรโอ้ไม่ตายอีกแล้ว
Changing mag.
เอ่อเปลี่ยนจุดระหว่างหน้าต่าง เออติด ก็ดักดิครับ <laughs> มันก็ยังมาเนาะ รู้ว่าผมเห็นอะ เฮ้ยข้างหลังอย่าหออย่าหอ อย่าหาวดิมันได้ยินไอ้น้อง <laughs> เกี่ยวอะไรวะเนี่ยเพื่อเราก็จะโหหาฟันอย่างเดียวเลยฮัลโหลอุ้ยอุ้ยไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้เฮ้ยไอ้ สไลด์หลบแบบดิจิตอลโอ้โห โอ้ไม่ได้ลิ้มรสความเมามันใน เอ็ม พี แบบนี้มานานแล้ว โอ้โหอันนี้ไม่ได้จริงครับ เอาว่ะสามสิบห้า kill แบกไม่แบกแล้วเล่นปืนกลจะได้กี่ kill อะทุกคนคิดเอาอันนี้ขนาด sniper นะเว้ยผมไม่ได้แบบเก่ง sniper กว่าคนอื่นเขาเลย แต่แบบ โชว์ความเก๋าไง โชว์ความเก๋าไง อย่าโอ้โหไม่ไหววะ ไอชอปเปอร์มันเอาเรื่องเลย เอ่อคือตอนนี้จุดมันมาอยู่ข้างในบ้านแบบเนี้ยผมก็บอกทุกคนแล้วนะครับว่าผมเล่นลำบากมากถ้ามันอยู่จุดแบบเนี้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวมันจะย้ายจุดไปตรงนู้นแล้วผมขอ ดักตรงนี้แล้วกัน จะมีหรือเปล่าน่าจะไม่มีนะครับ นี่ไงล่ะอุ้ย มาแล้วเนี่ยเอาคือ timing จัด มันไม่ตายนี่ไงอ๋อมาเกิดตรงนี้เฉย หลอมนี่ครับเอ้าหยุดทำไมหยุดทำไมล่ะ เอ้ยทำไมมันเดินเดินหยุดหยุดวะเนี่ย ยิงยากนะมันยิงยากนะ ข้างหลังไม่มี ตอนแรกผมคิดว่าซูมไปแล้วเนี่ยเอ่อมันจะเป้ามันจะเป็นสีฟ้าไหม <laughs> ถ้าเป้าเป็นสีฟ้าเนี่ยโอ้โหเสียดายตังค์จัดเลยเนี่ยมองใครไม่เห็นครับแล้วก็กลัวว่ามันจะเป็นแบบฟองอากาศ โอเคเรียบร้อยจบครับกลัวมันจะเป็นฟองอากาศแบบบุ๊บบุ๊บบ๊อบบ๊อบอยู่ที่ skin ปืนอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าก็ดีครับที่มันดูง่ายแล้วก็เป็น scope ที่โกงมากๆครับผมทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็ถ้าสนุกนะครับแล้วก็ได้ความรู้นะครับผมไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย